จะมาสอนวิธีแต่งแสงให้กับรูปภาพของเรานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เข้าไปในอัลบั้มรูปถ่ายของเราก่อนนะคะ อ่า เราเปิดอัลบั้มมาเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ อันนี้เราเลือกมาแล้วนะคะ ว่าเราอยากแต่งแสงให้กับภาพนี้นะคะ อันนี้ก็คือเข้าไปแก้ไขภาพนะคะ เข้าไปแก้ไขภาพปั๊บนะคะ ให้เราเลือกที่ เอฟเฟกต์แสงนะคะ โอเค พอเลือกเอฟเฟกต์แสงใช่ไหมคะ เราก็ลองเล่นดูนะคะ นี่คือม่าน อ่า เราไม่อยากได้ม่าน เราก็ลบออกไป อันนี้แสงจากหน้าต่าง อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แสงจากหน้าต่าง ต่อมา แสงจากด้านข้างนะคะ เราก็สามารถหมุนได้นะคะ ว่าเราอยากได้แสงมาตรงไหน อ่า เราอยากได้แสงตรงนี้ เราก็สามารถหมุนมาตรงนี้ได้นะคะ หมุนแสงได้ แสงก็จะส่องมาตรงฝั่งนี้นะคะให้เรา อืม โอเค ก็จะได้แสงประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการบันทึกนะคะ